สวัสดีค่ะ เจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะช่องครูมดพยากรณ์ channal นะคะก็จะมาออกคำพยากรณ์และอ่านพื้นดวงนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะก็เริ่มเลยนะคะ เจ้าชะตาเกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองสี่เก้าหก ปีมะเสงนะคะ พฤหัสแรมสองข้ามเดือนเก้า อายุย่าง เจ็ดสิบ ปีนะคะอันดับแรกเราก็มาอ่านเจ็ดตัวเก้าฐานก่อนนะคะพื้นดวง อันนี้คือเจ็ดตัวเก้าฐาน รูปแบบนี้คือทักษา รูปแบบนี้คือมหาพูดนะ ในสามศาสตร์เอามารวมกันนะคะห้าสิบเรื่องพูดยังไงให้เหลือเรื่องเดียว ให้มันออกคำพยากรณ์ได้อย่างใกล้เคียงและแม่นยำตามสูตรของครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้เขียนเอาไว้อย่างสละสลวยให้พวกเราได้ศึกษานะคะเรียนรู้นะค้นคว้าให้เกิดความชำนาญ มันจะได้เป็นอาชีพนะคะดูแลเรานะอันนี้เหมาะสำหรับอะไรรู้ไหมคะ เหมาะสำหรับผู้เกษียณนะคะหนึ่งไม่เป็นอัลไซเมอร์สองสามารถสร้างอาชีพได้ในวัยชราคือไม่มีแรงทำแล้วนะคะทำยังไงพูดยังไงให้ได้ตังค์เราเป็นนักพยากรณ์ก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาของคนที่มีความทุกข์นะคะเมื่อเราเรียนแล้วเนี่ยเรียนจนเกิดความชำนาญนะคะพอเกิดความชำนาญแล้วเนี่ยมันก็เกิดความแม่นยำนะคะเอาละค่ะไม่โม้ละเข้าเรื่องเลยนะคะเนี่ยค่ะเจ้าชะตาเกิดวันพฤหัสนะคะรหัสของเขาเห็นไหมคะวันเดือนปี วันพฤหัสเดือนเก้าเห็นไหมคะเดือนเก้าเมื่อเกินเจ็ดเอาเจ็ดลบก็จะเหลือสองปีมะเสงก็คือนักกษัตริย์ที่หกนะคะเจ้าชะตา แถวที่สองอัตตะดาวพฤหัสแถวที่สองคือพันธุแถวที่สามคือทาสี มันก็บอกว่าเจ้าชะตา เป็นคนมีอะไรคะจิตใจผูกพันกับญาติพี่น้องรักใคร่กันดีนะคะแล้วก็ยังเป็นคนที่ทาสีก็คือเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวดีแล้วก็เหน็ดเหนื่อยเพื่อครอบครัวนะคะเห็นไหมคะคำว่าเหน็ดเหนื่อยจะเห็นดาวเสาร์ไหมคะอ่าเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยนะคะเราก็เรียกว่าความเหน็ดเหนื่อยความอดทนนะคะนี่เห็นไหมคะว่านั่นเหน็ดเหนื่อยเพื่อครอบครัวต่อมาภพที่สองหินะดาวศุกร์นะคะหินะปุตตะมรณะเห็นไหมคะ หินะปุตตะมรณะฐานสิบสามมันบอกว่าอะไรหินะปุตตะมันก็บอกว่าลูกเราต้องหาตัวประธานนะลูกดื้อเห็นไหมคะเนี่ยหินะปุตตะหรือปุตตะหินะลูกดื้อนะคะไม่ค่อยเชื่อฟังแต่ด้วยความที่เขาเป็นดาวศุภเคราะห์ดื้อก็ดื้อเงียบนะคะรูปหล่อนะคะเห็นไหมคะดาวศุกร์นะปุตตะมรณะปุตตะมรณะบอกว่าอะไร ลูกเลี้ยงยากก็ได้นะคะหรือลูก เกิดมาไม่ได้อยู่ใกล้เราต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือนะคะลูกเกิดมามีโรคประจำตัวนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคำว่ามรณะมรณะคือการตายการจากการพัดพรากการห่างไกลเช่นปุตตะมรณะนะลูกคนแรกออกมา ช่วงระหว่างที่ท้องแท้งก็ได้ หรือบอกลูกคนแรกเกิดมา มีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวมาด้วยนะ สาม ลูกเป็นไงคะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเห็นไหมต่างตรงไหนคะมหาพูดก็คำว่าโรกาโรกาคือการหลุดการจากการพัดพราก เหตุเกิดแบบปาฏิหาริย์ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งลูกมันบอกว่าอะไรอ้าวสรุปลูกนะคะทีนะปุตตะก็บอกว่าหนึ่งลูกดื้อหรือลูกไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่ห่างไกลกันนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อมาภพที่สามก็คือธนังนะคะธนังคือเงินเก็บนะคะธนังคือเงินเก็บหรือหลักทรัพย์ที่มีค่านะคะธนังอลิแถวที่สองอลิแถวที่สามสุภะฐานสิบหกโสรสมงคล ด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยเราเรียกว่าดาวเสาร์นะคะพระเสาร์ในทักษะคือกาลีนะคำว่ากาลีก็คือความวุ่นวายอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เมื่อมาอยู่ในเจ็ดตัวเก้าฐานมาอยู่ธนังอลิมันบอกว่าศัตรูเป็นคนมีเงินเห็นไหมฮะอลิคือศัตรูหรืออุปสรรคมีเงินนะฮะอลิรงสุภะ นะอลิสุภะมันบอกว่าเวลาที่จะเดินทางไกลมักมีอุปสรรค ทำให้เราไม่ได้เดินทางหรือกว่าจะได้เดินทางก็เอกสารเอ่ยของตกหล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะคำว่าอริอริสุภะเดินทางไกลมักมีอุปสรรคในระหว่างการเดินทางเห็นไหมฮะอ่าอ่านอย่างนี้นะคะต่อมาภพที่สี่ปิตาปิตาก็คือผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่นะคะเจ้านายได้พี่ชายได้พ่อได้ปู่ตาได้หมดนะคะถ้าอยู่ในร่างกายเราคือคำพูดหรือใบหน้าเห็นไหมฮะปิตา ภพที่สองปัตตนิภพที่สามกัมมะอาทิตย์ฐานราหูเห็นไหมฮะมันบอกว่าอะไรปิตาปัตตนิพ่อนะ คู่ครองของเขาชะตาเนี่ย อ่าเป็นคนที่สูงอายุกว่าก็ได้ หรือ เวลาที่จะมีคู่ครองมีคนรักก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นสะพานเชื่อมแนะนำกันมาบอกกล่าวกันมานะคะคำว่าปัตตนิรงกัมมะปิตารงกัมมะกัมมะคือกิจกรรมหรือการงานมันก็บอกว่าพ่อเป็นคนขยันเอางานเอาการนะฮะหรือคู่ครองก็ขยันเป็นคนเอางานเอาการเช่นเดียวกันนะฮะดาวอาทิตย์เป็นข้าราชการก็ได้เป็นคนที่มีตำแหน่ง นะคำว่าราหูราหูคือต่างประเทศได้คู่ครองต่างประเทศก็ได้นะนี่เห็นไหมฮะอืม ดาวอาทิตย์คือเป็นคนที่มีตำแหน่งเป็นข้าราชการนะคะหรือเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาตำแหน่งพ่อกับสามีตำแหน่งเดียวกันเพราะนั้นพ่อกับสามีก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะคำว่าราหูราหูคือบอกเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะอืมเป็นนักการเมืองเพราะคำว่าราหูคือเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือต่างประเทศนะคะนี่ฮะนี่ลักษณะของของดาวอาทิตย์ที่อยู่ตามภพก็ไล่ภพไปพื้นดวงนะคะ ต่อมาดาวจันทร์มาตาตนุ ราภะ อาจารย์ฐานอังคารเห็นไหม มันก็บอกว่าอะไรดาวจันทร์ ตนุเจ้าชะตา มีนิสัยรูปร่างคล้ายมารดา เห็นไหมคะแล้วก็ลากลงมาก็คำว่าราภะผลประโยชน์โชคลาภกิจกรรมต่างๆนะคะก็มาจากเจ้าชะตานะคะนะที่หาได้เองนะคะ ดาวอังคารลากลงมานะคะดาวอังคารคือความขยัน จันทร์กับราหูจันทร์กับดาวอังคารเมื่ออยู่คู่กันนี่เขาเรียกว่าคนใจถึงดาวจันทร์นี่คือจิตใจเป็นคนใจถึงพึ่งได้อังคารวิ่งไปไปอยู่ภพกระดุมพระก็คือการเงินนะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาคนนี้เป็นคนสายเปย์นะคะใจถึงพึ่งได้เรื่องของการเงินไม่ได้เป็นคนที่ตนีแต่ไม่ได้ว่าเขาเรียกไม่ขี้เหนียวอ่ะเออเป็นคนใจถึงอ่าเห็นไหมว่าตัวเขาตั้งอยู่คำว่าดาวอังคารดาวอังคารวิ่งไปก็อยู่ภพการเงินต่อมาโภคากระดุมพระพยายะเห็นไหมโพโภคากระดุมพระเมื่อหลักทรัพย์สองชนนี้มันอยู่ชนกันมันก็บอกว่าเขามีที่ดินนะที่ดินมีพยายะเห็นไหมฮะมันอยู่ภพเสียอันหนึ่งที่ดินเป็นที่ดินที่ไม่ได้สัดได้ส่วนเป็นที่ว้าวว้าวแหว่งแหว่งที่ชายธงไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ติดถนนใหญ่นะที่ในซอยลึกๆนะคะคำว่าพยายะมันการมาปิดบังที่ท้ายท้ายท้ายซอยที่ไม่สวยนะคะอ่ะกระดุมพระล่ะคะกระดุมพระพยายะ เจ้าชะตามักมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่บ่อยๆหรือมีหนี้สินนะคะอันนี้คือพื้นดวงนะคะวัยก็เจ็ดสิบแล้วนะคะคุณพี่อายุก็มากแล้วก็คงผ่านเรื่องราวในชีวิตแบบนั้นมาแล้วนะคะคนเราด้วยวัยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยอ่าฮะไอเรื่องที่บอกการเงินอะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะเป็นต้นชีวิตนะคะพอผ่านมาเจ็ดสิบแล้วคนเราพอแปดสิบแล้วเจ็ดสิบนี่ก็แทบไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วนะแต่ไม่ใช่นะคุณพี่สมัยนี้เจ็ดสิบนี่ยังแจ๋วนะคะเอ่อด้วยการหลักการแล้วพออายุแปดสิบเราก็คนอายุแปดสิบก็ใช้เงินน้อยลง ลิปสติกหน้าตาก็แทบจะไม่แต่งถึงจะแต่งก็คงน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วนะคะเสื้อผ้าก็แทบไม่ซื้อใส่นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเรื่องของการเงินนะคะมันก็เป็นเรื่องของต้นชีวิตที่ผ่านมาก็อาจจะ ติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ นะต่อมานะคะมัชฌิมานะคะดาวพุธมัชฌิมาสหัชชะทาสานะคะสี่ฐานสิบสี่นะฐานรองรับดีนะคะมันบอกว่าเจ้าชะตามีเพื่อนไม่เยอะนะคะเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพเห็นไหมคะเพื่อนน้อยคำว่าสหัชชะคือการเจรจาหรือสังคมนะคะสังคมของเขาตั้งลงมาสิบฐานสิบสี่สังคมก็ล้วนแต่เป็นคนที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะคะเป็นคนเก่งนะคะดาวพุธนี่คือการเจรจาการสื่อสารการค้าขายถือว่าเพื่อนดี มัชฌิมาบอกน้อยแต่มีคุณภาพดีนะคะฐานรองรับดีพูดเรื่องดีฐานรองรับสิบสี่จักรพรรดิจักรพรรดิก็เป็นคนที่อะไรก็เป็นคนที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียงมีเกียรติยศทางสังคมนะคะ นี่คือพื้นดวงเห็นไหมคะ วิธีการอ่านเราก็จะไล่จากแถวที่หนึ่งลงแถวที่สองลงแถวที่สามแล้วหาฐานสรุปด้วยฐานภพเป็นตัวเล่าเรื่องดาวเป็นตัวขยายฐานเป็นตัวสรุปเห็นไหมฮะนี่มันกฎเกณฑ์มันมีอยู่แค่นี้เองนะคะเอาละทีนี้เราก็มาดูภาคพยากรณ์นะคะภาคพยากรณ์เนี่ยนะคะขณะนี้ครูมดออกคำพยากรณ์ให้เนี่ยหรือการสอนดวงเนี้ยในเดือนมีนาสองห้าหกหกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยเกิดมาตั้งแต่สิงหาเราก็จะต้องออกคำพยากรณ์ตั้งแต่ปีหกห้าสิงหาหกห้าถึงสิงหาหกหกสิงหาขณะนี้เมตีว่าเมษาไปเลยนะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเกิดมาแล้วนะเหตุการณ์นี้เกิดมาแล้วเจ็ดเดือนเพราะนั้นเหลืออีกห้าเดือนนะคะเกิดอะไรบ้างปี ปีจรกุมดาวอะไร พูดเรื่องดาวนั้นนะคะรากลงมาเจอฐานดีพูดเรื่องดี เจอฐานไม่ดีพูดเรื่องไม่ดีขอออกนอกกล้องแป๊บนะคะขอปากกาแป๊บหนึ่งนะคะเอาละมาแล้วค่ะนะเพราะฉะนั้นปีนี้จรมาอายุย่างเจ็ดสิบปีอยู่ที่ดาวพุธเห็นไหมคะดาวพุธเราก็ใส่เลยสี่ฐานเท่าไหร่คะสี่ฐานสิบสี่นะคะอืมพุธตรงนี้นะคะในในมหาในทักษาเป็นเป็นมนตรีนะคะในมหาพูดอันนี้คือ ดวงเดิมนะคะที่เป็นเลขอาราบิกไทยเป็นเลขไทยเนี่ยคือดวงเดิมชะตาเกิดเจ้าชะตาอย่างนี้เลยนะคะดาวพุธก็อยู่คำว่าราชาเพราะนั้นตัวนี้พูดได้เลยนะคะปีนี้ดาวพุธคือการเจรจาการสื่อสารนะคะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะราบรื่นนะคะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะนั้นมันก็บอกว่าแล้วก็มหาอะไรคะเนี่ยภริยังนะคะจะหุ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่การค้าการขายถือว่าประสบความสำเร็จการเจรจาการติดต่อถือว่าประสบความสำเร็จอันนี้คือพื้นดวงก็ดีอยู่แล้วพุธก็คำว่าราชาราชาก็ได้อย่างสุขสบายมนตรีก็ได้รับการเกื้อกูลช่วยเหลือสนับสนุนปีจรมาแพนมานิดหนึ่งนะคะปีจรขณะนี้ยังไม่เมษาก็อยู่คำว่าธงชัยธงชัยก็คือความชนะแต่พอเลยสิบห้าเมษามาแล้วเนี่ยก็อยู่คำว่าราชาเพราะฉะนั้นตำแหน่งดาวพุธเนี่ยนะคะไม่เสียพอไม่เสียปุ๊บฐานรองรับดีให้นักเรียนพูดเรื่องดี อย่าลืมนิสัยของดาวพุธดาวพุธคืออะไรคะการเจรจาการค้าขายเนี่ยไหมสหัชชะ นะฮะเจรจาค้าขายติดต่อถือว่าประสบความสำเร็จดีนะฮะอ่ะต่อมาค่ะ นะฮะเจอดาวพุธแล้วนะ ต่อมาค่ะลากลงมาเจอดาวอะไรคะเจอดาวอังคารเห็นไหมคะเจอดาวอังคารก็เล่าเรื่องดาวอังคารค่ะอังคารฐานอะไรคะอังคารแถวที่หนึ่งโภคากระดุมพระพยายะอังคารฐานพยายะคำว่าราชาโชคนะคะอังคารก็ดูสิฮะ ในพื้นปีนี้จรมาไปดูที่อังคารจรมาเป็นบริวารพื้นดวงเป็นอุสาอะไรคะอุสาหะจรมาเป็นบริวารทุกครั้งจะต้องเอาพื้นดวงเนี่ยมาอ่านด้วยว่าพื้นดวงเขาว่าอะไรนะเพราะฉะนั้นดาวอังคารคือความเร็วความแรงนะคะมันก็บอกว่าอะไรอ่ะนะคะเราหาตัวประธานก่อนนะคะยาตินะญาตินะเห็นไหมญาติมันก็พูดถึงเรื่องเงินหาเงินก่อนเลยเนี่ยหาเงินกลุ่มดาวอังคารก็บอกว่าเงินแล้วดูที่ดาวอังคารจรมาปีนี้เสียไหมขณะนี้ดาวอังคารก็ธงชัยเออราชาราชาก็คือความสุขสบายมีเงินใช้เดี๋ยวพอเมษาไปแล้วก็อยู่อธิบดีเพราะฉะนั้นบอกว่าการวางแผนการคิดของการได้เงิน คิดเงินก็ได้เงินค่ะเห็นไหมคะ เพราะว่าฐาน อาอาทิตย์เนี่ยราชาโชคไม่ได้ได้รอบเดียวได้สองรอบได้แล้วได้อีกคิดเงินก็ได้เงินนะคะคุณพี่นะคะผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วถ้ายังไม่ได้เงินหลังเมษาได้เงินค่ะดีใจด้วยนะคะเห็นไหมคะกลุ่มดาวอะไรพูดเรื่องดาวนั้นฐานราชาโชคบอกไม่ได้รับรอบเดียวนะคะได้แล้วได้อีกค่ะคุณพี่ได้เงินสองรอบ คิดงานก็ได้งานคิดเงินก็ได้เงินนะจบไปละดาวอังคารนะเพื่อนๆดูนะคะนักเรียนดูนะคะ ต่อมาค่ะเห็นไหมเห็นไหมพอต่อมาไปดูในทักษะที่ปีจรอะไรเป็นกาลี จันทร์เป็นกาลีเห็นไหมฮะนี่กาลีจันทร์ฐานอะไรคะจันทร์ฐานอังคารอังคารราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นคำว่ากาลีให้ทายสองเรื่อง ไม่ขัดแย้งก็เจ็บป่วยนะคะ ดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งมาตาตนุราภะนะคะมันก็บอกว่าอะไรเอาขัดแย้งก่อนนะบอกระวังจะขัดแย้งกับผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ ฐานอังคารเนี่ยกระดุมอะไรคะ กระดุมพระกระดุมพระก็เรื่องการเงินน่ะ ระวังนะคะคุณพี่จะไปขัดแย้งกับผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ไม่ลงตัวคุณพี่ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะในเรื่องของการเงินนะคะอ่าอันนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งมันคำว่านาวังอันนี้นาวัง ระวังรถเสียเห็นไหมฮะนี่รถเสียเพราะคำว่ากาลี ขับรถอยู่ก็ระวังนะคะประกันอย่าให้ขาดนะคะ จะต้องซ่อมรถรถเสียรถเฉียวรถชนคุณพี่ต้องดูด้วยนะคะจะทำให้เราเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของรถเห็นไหมฮะนี่วิธีอย่างนี้หรือ ไม่ได้เกิดการขัดแย้ง บอกว่าไม่ได้ขับรถค่ะคุณน้องขาพี่ไม่มีรถขับก็ระหว่างการเดินทางระวังเดินทางไกลก็ระวังด้วยรถเฉียวรถชนรถอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะหกล้มก็ได้นะคะคุณพี่หกล้มของมีคมทิ่มแทงบาดในขณะการเดินทางก็ได้หมดนะคะมันอยู่ที่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราเล่าต้องอยู่ในกรอบเนี้ยค่ะในกรอบของดาวนะคะในกรอบของดาวปีจรมา อ่าเห็นไหมคะนี่ถ้าบอกว่าไม่ขัดแย้งถ้าไม่ขัดแย้งก็บอกว่าคุณพี่ป่วยก็ได้นะคะหรือผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ป่วยเนี่ยค่ะป่วยต้องไปหาหมอดาวอังคารคือของมีคมดาวอังคารคือหมอต้องไปหาหมอทำให้เสียเงินหาหมอสองรอบถ้าเจ็บป่วยเนี่ยรักษารักษาแล้วรักษาอีกไปสองรอบเลยนะเนี่ยนะคะแต่นี้ถ้าไปสองรอบเนี่ยดาวอังคารเขาอยู่พยายะเนี่ยไปรอบแรกถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยในกรณีที่เจ็บป่วยคำว่าพยายะอาจจะตรวจไม่เจอคุณหมอคุณหมอท่านแรกก็แนะนำให้เปลี่ยนหมอนะคะแนะนำให้เปลี่ยนหมอเพราะดาวอังคารเนี่ยนะคะมันซ่อนคำว่าพยายะด้วยพยายะคือการปิดบังซ่อนเร้นอาจจะเจ็บป่วยหาไม่เจอหมอหมอท่านแรกอาจจะหาไม่เจอตรวจไม่พบก็เปลี่ยนหมอ นะคะนักเรียนฟังนะคะเนี่ยค่ะวิธีการออกคำพยากรณ์นะคะเอาละค่ะดาวต่อไปนะคะ ดาวต่อไป นะดาวต่อไปก็ปีจรมานะคะกลุ่มดาวพฤหัสพฤหัสเป็นสีนะคะดาวพฤหัสเป็นสีพฤหัสฐานอะไรคะพฤหัสฐานสิบนะคะสิบนี่กำลังของพระเสาร์นะคะนี่คู่นี้คำว่าสีสีก็คือความสุขนะคะความสำเร็จนะคะนะคะ การเกื้อกูลกันดาวพฤหัสก็ไปดูก็ตัวเจ้าชะตานะคะนะคะเจ้าชะตาเห็นไหมคะถ้าเจ้าชะตามีปัญหานะคะในเรื่องของการเงินที่จะต้องขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ย เขาเรียกว่าจบสวยนะคะถ้ามีปัญหาอยู่นะคะหรือเจ้าชะตาเจ็บป่วยอยู่เนี่ย นะ ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ล้มหายไปไหนนะคะยังมีชีวิต อยู่นะคะเพราะว่าอัตตะก็ยังเป็นสีอยู่นะคะถึงแม้ตนุจะเป็นกาลีอันนี้พูดถึงกรณีที่เจ้าตัวเจ็บป่วยเจ็บป่วยบอกว่า ล้มหมอนนอนเสื่อรอบนี้จะไป จากนี้ไหมไม่ไปค่ะคุณพี่ยังมีชีวิตอยู่นะคะยังอยู่กับลูกกับหลานได้โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็รักษาหายได้นะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือถ้าบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินที่ขัดแย้งกันเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะเขาเรียกว่าจบสวยถ้าทะเลาะกันเรื่องของการเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะเอาละค่ะเห็นไหมคะ จบแล้วนะคะคำออกคำพยากรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แถมให้อีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวอาทิตย์นะคะขณะนี้เรื่องของงานเนี่ยนะปัจจุบันเนี้ยนะคะงานเนี่ยมันมรณะอยู่พื้นดวงเนี่ยอยู่ขุมทรัพย์อยู่นะคะเรื่องของการงานขุมทรัพย์มันก็บอกว่าอะไรงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้ใหญ่หรือสามีหรือหุ้นส่วนนะคะของเราเนี่ยเรื่องงานเนี่ยถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีที่ผ่านมาแต่ว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหกห้าเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะแต่เดี๋ยวพอเลยเมษาไปแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ขุมทรัพย์อีกเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานการงานก็บอกว่าได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลนะคะจากผู้ใหญ่นะคะผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วนหรือคู่ครองนะคะเพราะฉะนั้น ก็ทายไปได้เลยว่าการงานดีการเงินดีนะคะถ้าสุขภาพเจ็บป่วยก็รักษาหายนะเรื่องที่ต้องระวังก็คือระวังจะไปขัดแย้งกับผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ ในเรื่องของการเงินถ้าขัดแย้งก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีผู้ใหญ่ขี่ม้าขาวเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะค่ะก็คลิปนี้ก็หวังว่านะคะนักเรียนก็จะพอเข้าใจนะจากที่ครูมดได้อธิบาย ตามดวงดาวตามภพไปนะคะแล้วเดี๋ยวก็รอติดตามคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย